สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปู่ทรพาเที่ยว สำหรับ EP นี้ผมจะพาท่านไป ลอด ใต้โลง หลวงพ่อ พรหมถาวโรนะฮะที่วัดช่องแค อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม เพื่อ เป็นสิริมงคล เสริมชะตา ราศีนะครับผม และให้ได้รับความสำเร็จในสิ่งที่ ตนปรารถนานะครับ เป็นความเชื่อนะครับผม เป็นความเชื่อความศรัทธา ของ ผู้คนนะครับผมที่มีต่อ เกจิ อาจารย์ดังในอดีตนะครับผม ซึ่ง หลวงพ่อพรหมท่าน จะมีเวทวิทยาคม มี บารมีสูงจากการบำเพ็ญเพียร ภาวนาปฏิบัติมาตลอด ทั้งชีวิตนะครับ และการสงเคราะห์ผู้คน ของชาวบ้านตาคีนะฮะ โดยเฉพาะ ชาว บ้านช่องแคนะฮะ ซึ่งจะได้ยินเกียรติศัพท์ ล่ำลือในด้าน วาจาสิทธิ์ วัตถุมงคล ผ้าขาวม้า และท่านก็ยัง เมตตาเด็กๆนะฮะ ให้เรียน โขนนะฮะ ให้เด็กสมัย ท่านยังมีชีวิตนะ ได้เรียนรับเรียนโขนนะ จึงเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะฮะ ใครมาบนบานอะไรก็ต้องมาถวาย โขนนะฮะ ทำการแสดงหรือถวาย หัวโขนนะครับผม สำหรับประวัติของหลวงพ่อพรหมถาวโรนะฮะวัดช่องแคตำบลพรหมนิมิตรอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นั้น ชาติภูมิ ของท่านนั้นกำเนิดเมื่อวันพฤหัสบดีขึ้น5 ค่ำเดือน 5 ปีมะแม ตรงกับวันที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2426 ณ ตำบลบ้านแพรก อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นบุตรของนายหมี นางล้อมโกสลัง มีพี่น้องร่วมบิดามารดา4 คนคือ 1. นางลอย 2. นายปิว 3. หลวงพ่อพรหม 4. นางฉาบ ซึ่งทุกคนถึงแก่กรรมหมดแล้ว การศึกษาหลวงพ่อพรหมในขณะเยาว์ วัยนั้นได้ศึกษาอ่านเขียนกับพระในวัดใกล้บ้าน พออ่านออกเขียนได้หลวงพ่อ เรียนอักษรขอมควบคู่กับภาษาไทยจึงมีความรู้ภาษาขอมพอสมควรตั้งแต่ก่อนอุปสมบท อุปสมบทเมื่ออายุครบบวช ได้อุปสมบทที่วัดเขียนลาย ตำบลบ้านแพรก อำเภอบ้านแพรก จังหวัด พระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ 15 มีนาคม พ.ศ. 2447 ได้รับฉายาว่าถาวโร โดยมีหลวงพ่อถมยาวัดเขียนลาย เป็นอุปัชฌาย์และได้ศึกษาเล่าเรียนภาษาขอมจนชำนาญ และเริ่มปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน อาจารย์วิชาไสยศาสตร์และคาถาอาคมหลวงพ่อพรหม ท่านเคยเล่าให้ลูกศิษย์ใกล้ชิดฟังว่าท่านศึกษาวิชาไสยศาสตร์และคาถาอาคมจาก อาจารย์ซึ่งเป็นฆราวาสชื่ออาจารย์พวง หลังจากอุปสมบทแล้วจึงได้ศึกษา อสุภกรรมฐาน สมถกรรมฐานวิปัสสนา จากหลวงพ่อดำซึ่งเป็นพระสงฆ์ ไม่ทราบวัดอยู่ประมาณ4 ปี ในพรรษาที่ 5 อาจารย์พ่วงซึ่งเป็นอาจารย์คนแรกได้พาไปฝากอาจารย์ ปู่วรซึ่งเป็นฆราวาสซึ่งศึกษาวิชาแขนงต่างๆเป็นเวลา5 ปีเต็ม ปู่วรนี่น่าจะอยู่ที่ตาคีนะฮะ กระทั่งอาจารย์ปู่วรถึงแก่กรรม ซึ่งต่อมาท่านได้นำกระดูกมาเก็บไว้ที่วัดช่องแคจากนั้น ไม่ได้ศึกษาวิชากับอาจารย์ใดโดยตรงอีกเลยโดย อ้อมนั้นอาจมีการแลกเปลี่ยนวิชากับอาจารย์รุ่นพี่และรุ่นเดียวกับระหว่างธุดงค์เช่น หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเป็นต้น หลายท่านอาจสงสัยว่า เราท่านอาจารย์ของท่านมาจากสายใดสำนักไหน ท่านเคยเล่าให้ศิษย์เก่าชิด ขออภัยท่านเคยเล่าให้ศิษย์ใกล้ชิดฟังว่า อาจารย์พ่วงเป็นศิษย์หลวงปู่มาวัดบางม่วงซึ่งเป็นสายพระอาจารย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกส่วนอาจารย์ปู่วรซึ่งเป็นฆราวาส เป็นศิษย์หลวงปู่นินวัดแควป่าสักจังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงปู่แสงวัดมณีชลขันธ์จังหวัดลพบุรี และอาจารย์เพ็งซึ่งเป็นฆราวาส อาจารย์ทั้งสามท่านเป็นพี่น้องกันและหนึ่งในสามท่านคือ หลวงปู่แสงเป็นอาจารย์ของสมเด็จพุทธจารย์ โตพรหมรังสีวัดระฆังนะฮะ ท่านได้เดินธุดงค์ไปยังประเทศพม่านะฮะ ท่านเดินทางไปยังประเทศพม่าจนถึงเมืองล่างกุ้ง ได้มีโอกาสไปนมัสการพระเจดีย์ชเวดากองโดยเดินทางผ่านด่านพระเจดีย์สามองค์จังหวัดกาญจนบุรี ท่านธุดงค์อยู่ในพม่านานพอสมควร จึงเดินทางกลับประเทศไทย และลัดเลาะมาตามแม่น้ำสายต่างๆ ผ่านมาด่านแม่ละเมา จังหวัดตาก เดินทางได้มาจนถึงเขาช่องแค ตำบลพรหมนิมิตร อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ เกิดฝนตกหนักได้ไปหลบฝนอยู่ในถ้ำ ซึ่งเป็นถ้ำเล็กๆบนเขาช่องแค ต่อมาหลวงพ่อเห็นว่าเขาช่องแคนี้เป็นที่วิเวก เหมาะแก่การบำเพ็ญธรรม จึงเริ่มต้นปลูกต้นไม้แห่งศรัทธาลงณเขาช่องแคแห่งนี้ ท่านสร้างวัดช่องแค ขณะที่ท่านจำพรรษาอยู่ณเขาช่องแคนั้น วัดช่องแคมีภิกษุจำพรรษาอยู่สองรูป แต่ยังไม่มีเจ้าอาวาสภายในวัดยังไม่มีเสนาสนะใด บริเวณวัดรกรุงรัง ต่อมากำนันคล้ายมีสวัสดิ์ นางแตงกวาตั้งสุวรรณ นางเผือกเพชรมนตรีและอีกหลายคนไปนิมนต์หลวงพ่อพรหมลงมาจำพรรษาข้างล่าง คือวัดช่องแคในปัจจุบัน ซึ่งท่านก็ตกลงจึงได้เป็นเจ้าอาวาสวัดช่องแครูปแรก ชาวบ้านเจ้าของที่ดินก็บริจาคที่ดินเพิ่มขึ้น หลวงพ่อเริ่มสร้างวัดจากวัดที่รกรุงรัง ให้เป็นวัดที่มีเสนาสนะต่างๆขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2460 เริ่มสร้างกุฏิโรงครัวศาลาการประเรียนซึ่งส่วนหนึ่งของปัจจัยได้มาจากการขายมรดกของหลวงพ่อเองรวมทั้งการบริจาคของชาวช่องแคเริ่มทำการก่อสร้างโบสถ์ซึ่งต้องใช้งบประมาณสูงเป็นอย่างมาก คณะกรรมการวัดจึงได้เริ่มขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้น หลวงพ่อท่านชอบแจกทาน ท่านไม่สะสมเมื่อหลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่มีแต่ให้ไม่เคยสะสม การแจกทานจึงกลายเป็นเอกลักษณ์รวมไปถึงการแจกวัตถุมงคล เช่นผ้าขาวม้า รูปถ่ายขนาดเล็ก เหรียญโล่ขนาดเล็ก พ.ศ. 2515 สมเด็จตายาง ซึ่งได้แจกจนหมดไม่มีเหลือเก็บไว้ ซึ่งเป็นที่มาของเหรียญแจกทาน และผ้าขาวม้าแจกทานอันลือลั่น เป็นต้นฉบับของเหรียญแจกทานของคณาจารย์ยุคปัจจุบันหลายสำนัก มรณภาพ เมื่อมาจำพรรษาและเป็นเจ้าอาวาสวัดช่องแคแล้วไม่ได้ย้ายไปอยู่วัดใดอีกเลย ตลอดระยะเวลา 58 ปี ท่านลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสเมื่อ พ.ศ. 2514 รวมเป็นเจ้าอาวาสวัดช่องแคเป็นเวลา 54 ปี คือ พ.ศ. 2460 ถึง 2514 เพื่อให้พระประหลัดแบงค์ธรรมวโรเป็นเจ้าอาวาสสืบแทน ตลอดเวลาที่จำพรรษาอยู่วัดช่องแคได้สร้างคุณประโยชน์โดยการทำนุบำรุงศาสนา รักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการก่อสร้างเสนาสนะต่างๆภายในวัด ให้การอุปถัมภ์โรงเรียนวัดช่องแคซึ่งตั้งอยู่ในวัดจนกระทั่งมรณภาพลงเมื่อวันที่ 30 มกราคม พศ 2518 เวลา 15 น. ณ โรงพยาบาลบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี รวมอายุ 91 ปี 71 พรรษา ทางคณะกรรมการวัดได้บรรจุ สังขารของท่านไว้ที่โลงนะฮะจนถึงปัจจุบันให้พวกเราเคารพกราบไหว้ระลึกถึงเกียรติคุณ บารมีความดีของท่านที่สร้างให้แก่ชาวบ้านช่องแคมาจนถึงปัจจุบัน
ติดตามต่อใน EP ที่ 2 นะครับผม